สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น ตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนี้น้องพาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะประทานของเล่นมาให้เยอะแยะเลยค่ะทุกคนนี่เลยค่ะของเล่น เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแกะกันดูนะคะว่าน้องพาวเนี่ยได้ของเล่นพิเศษอะไรมาบ้างนะคะทุกคนตามมาดูกันเลยค่ะมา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 เร็วว้าวโอ้โห ทุกคนมาดูที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะนี่เลยค่ะน้องพาวเอ๊ะ ไอเหนียวเหนียวนี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยลูก
สกูชี่ค่ะแม่
อ๋อแม่นึกว่าขนมชั้นค่ะทุกคนนึกว่าเป็นขนมชั้นลายการ์ตูนนะคะโอ้ยมาเรามาลองแกะกันดูนะคะน้องพาว
ค่ะ
เร็วเข้ามาเร็วลูกอ่ะกระเถิบเข้ามาอ่ะโอ้ทุกคนสกูชี่จิ๋วลาย My Melody ค่ะ อันนี้ลายอะไรอะลูก
ลายชินนามอนค่ะแม่
โอ้โหตายแล้วทำไมมันนุ่มน่ารักหนึบหนับหนึบหนับขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ไหนลองแกะหลายๆตัวสิลูกเอาแบบหลายๆลายมาเรียงกันดูซิว่ามันจะน่ารักขนาดไหนนะคะ มีลายอะไรอีกลูก
ชินนามอนเขียว
ชินนามอนเขียวโอ้โห มีหลายลายเลยอะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าสกุชชี่จิ๋วค่ะโอ้โหน้องนะคะอันนี้น้อง อะไรคะพวกเราไหนบอกชื่อ
My Melody
อ๋อน้อง My Melody
ชินนามอน
ชินนามอนเขียว
คุโรมิ
คุโรมิ
คิตตี้ส้ม คิตตี้เขียว ชินนามอน
และ
ปอมปอมปูลิน
ว้าวน้องทุกตัวนะคะน่ารักนุ่มนิ่มจุ๋มจิ๋มมากเลยค่ะโอ้โหบีบแล้วนุ่มมือสุดๆเลยนะลูกนะ
ค่ะ
โอเค โอ้โห น้องพาว
คะ
ทุกคนมาดูที่ชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ สมุดตุ๊กตากระดาษซาริโอค่ะพร้อมชุดนะคะว้าวในของเล่นอันนี้นะคะทุกคนก็จะมีเป็นสมุดนะคะเป็นสมุดค่ะ นะ เหมือนเป็นบ้านนะคะเป็นบ้านของน้องนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะมีชุดของน้องค่ะชุดของน้องนะ ว้าวอันนี้นะคะจะเป็นน้องปอมปอมปุรินค่ะแล้วก็พร้อมเครื่องแต่งตัวนะคะเป็นตุ๊กตากระดาษค่ะพร้อมกับชุดในการแต่งตัวนะคะแล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะว้าวเราต้องแกะตรงนี้ออกมานะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ เอาน้องพาวถือไว้ลูกว้าวน่ารักจังเลยพอแกะออกมาใช่ไหมคะแล้วก็ใส่ชุดให้น้องใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ว้าวใส่ชุดให้น้องนะคะ มาดูใกล้ๆค่ะทุกคน นี่เลยอ่ะนี่คือนี่ค่ะ อันนี้นะคะ พอได้น้องมานะ อันนี้เป็นแบบอ่ะพอได้น้องมานะคะ เอาน้องมาวางนะ แล้วก็ โอ้โหใส่ชุดให้น้องดูสิคะ อันนี้เขาจะเป็นสติกเกอร์ติดนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะติดว่าใส่ชุดนี้เลยเราก็จะเอาสติกเกอร์อันนี้ติดนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ใส่ชุดเอี๊ยมใช่ไหมลูกไหนลองเปลี่ยนชุดดูบ้างนะคะ
ค่ะ
น้องพาเอาชุดนอนสวมให้น้องใส่ให้น้องไป โอ้ น่ารักจังเลยน้องใส่ชุดนอนแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะได้นอนสมจริงนี่เลยค่ะมีหมวกชุดนอนด้วยหู แล้วก็ยังมีชุดสูทนะคะทุกคนที่คาดผมนะแล้วก็มีหมวกนะคะมีอุปกรณ์ต่างๆค่ะเอาไว้ให้เด็กๆเล่นเพลินๆได้เลยนะคะว้าวชุดนี้ก็น่ารักนะเดี๋ยวอันนี้นะคะมอบให้น้องพาวไปเลยค่ะเอาให้น้องพาวเอาไว้เล่นนะคะ
ทุกคนชิ้นต่อไปคือสติกเกอร์ลายซานริโอ
ว้าวสติกเกอร์ลายซานริโอค่ะทุกคนเรามาดูกันเลยนะคะ เราเอามาลองแกะดูสักกล่องไหมน้องพาวเอากล่องไหนดีคะ
เอากล่องนี้ค่ะ
ได้ค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะทุกคนนี่เลยนะคะพอแกะออกมานะ ก็จะมีสติกเกอร์หลายแผ่นมากมายเลยค่ะนะคะ ลายน้องๆซานริโอนะโอ้โห นี่เลยจุ๋มจิ๋มน่ารักมากๆเลยค่ะโอ้โห น่ารักจังเลยไปติดที่ไหนดีคะ
ตกแต่งสมุด
อ๋อเอาไปตกแต่งสมุดนะคะทุกคนโอเค
สมุดแบบขูดลาย Skibidi Toilet
ว้าวสมุดแบบขูดลาย Skibidi Toilet ค่ะทุกคนว้าวน้องพาวน้องพาวอยากจะขูดหน้าไหนล่ะลูกน้องพาวหยิบมาเลยแม่กลัวเอาหน้าไหนดีคะขูดหน้าไหนดีคะ
เอาขูดหน้านี่
นั่น น้องพาวเลือกขูดหน้านี้ค่ะทุกคน อันนี้ตัวอะไรลูก
ตัว Cameraman
นี่ค่ะ Cameraman ต่อย Skibidi Toilet ค่ะทุกคนตัวไททันค่ะ อันนี้ Skibidi Toilet ใส่หมวกทหารนะคะกำลังก่อกวนเลยค่ะทุกคนลาย Skibidi Toilet แบบต่างๆนะคะมันมีหลายหน้ามากเลยค่ะ ว้าวทุกคนคะเวลาแกะออกมาใช่ไหมคะโอ้มีไม้ขูดด้วยค่ะทุกคนนี่นะคะไม้ขูดแล้วยังไงลูกแล้วก็กางออกมาอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ปึ๊บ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 โอ้ ขูดแล้วส่งเป็นจดหมายได้ด้วยน่ารักจังเลยไหนดูฝั่งนี้ดิปึ๊บโอ้โห แล้วเราจะขูดยังไงล่ะลูก ขูดลงไปในนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไหนน้องพาวลองขูดโชว์สิลูก หมายถึงเขียนชื่อเหรอคะ หรือขูดให้มันเป็นลาย
ขูดให้มันเป็นลาย
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะทุกคน ขูดไปขูดมานะคะ โอ้ สีก็จะหลุดออกมาค่ะ โอ้โห เริ่มหลุดออกมาแล้วค่ะ เริ่มหลุดออกมาแล้วค่ะ โอ้โห โอเค เดี๋ยววันนี้ขูดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยขูดต่อนะคะ
คนและนี่คือเลโก้ซานริโอค่ะทุกคน
ว้าว เลโก้ซาริโอค่ะ ว้าว มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเลโก้ซาริโอเนี่ยมันเป็นยังไง เอาสักกล่องหนึ่งนะ นี่เลยค่ะ พอได้ออกมาใช่ไหมคะลูกโอ้นี่
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเทออกมาใช่ไหมลูก
ค่ะ
ว้าว โอ้โห แล้วเราก็ต้องมาประกอบนะคะ ไหนน้องพาวเราลองมาช่วยกันประกอบสิคะ ว้าว นี่เลยค่ะ โอ้โห นี่เลยค่ะ แม่ผึ้งประกอบเป็นอะไรเนี่ย ทุกคน มองออกไหมคะว่าเป็นอะไร คอมเมนต์มาบอกแม่ผึ้งใต้คลิปด้วยนะคะว่าทุกคนมองเป็นตัวอะไร น้องของน้องพาวเป็นอะไรลูกโชว์เลยลูกโชว์เลยลูก
ยังไม่จบ
ว้าวว่าของน้องพาวเหมือนซูกัสเลยลูก เหมือนลูกอมยังไงก็ไม่รู้ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ทุกคนว่ามองเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปที่ชิ้นต่อไปดีไหมลูก
ดีค่ะ ทุกคน มาดูของสะสมกันค่ะ
ว้าว อันนี้คืออะไรคะน้องพาว
พวงกุญแจตัวละคร Skibidi Toilet
ว้าว อันนี้จะเป็นพวงกุญแจของสะสมนะคะลาย Skibidi Toilet นะคะ โอ้โห มีตัวอะไรบ้างเนี่ย เอาแกะออกมาแนะนำเพื่อนหน่อยเร็ว ก็จะเป็นตัวละคร Skibidi Toilet นะ เขาก็จะมีเป็นสายพวงกุญแจให้นะคะ ดูสิ น่ารักนะ
น่ารักค่ะ
อ้าว น่ารักจังเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เอามาเลี้ยงให้นะ จะได้เห็นเยอะๆ ที่มันไม่ค่อยซ้ำกันอะ หรือควรจะประกอบดีพ่อ โอ้ น่าจะครบทุกตัวละครแล้วนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เป็นพวงกุญแจของสะสมนะคะ ลาย Skibidi Toilet จ้า ทุกคนและนี่เลยค่ะ โมเดลนะคะ ตัวละครนะคะ ในการ์ตูน Skibidi Toilet ค่ะ โอ้โห เหมาะกับการตั้งโชว์และเป็นของสะสมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เออ ใช่ อันนะคะ เพื่อนๆคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบตัวไหนคะ คอมเมนต์มาบอกแม่ผึ้งด้วยนะ โอ้ยเป็นไงบ้างคะน้องพาว ของเล่นเยอะแยะถูกใจเลยไหมคะ
ถูกใจเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งกับน้องพาวเนี่ยก็รีวิวของเล่นนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมส่งหัวใจคอมเมนต์รัวๆมาให้ที่แม่ผึ้งใต้คลิปด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยแม่ผึ้งและน้องพาวเนี่ยก็ต้องขอสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย